ค่ะสวัสดีค่ะน้องเบียร์
อืมสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
ค่ะพี่กุ้งขอบคุณมากนะคะที่น้องเบียร์สละเวลาหลังเอ่อเลิกงานวันนี้อาจจะทำงานเยอะเหนื่อยเหนื่อยมากไหมคะวันนี้ทำงานเยอะไหม
ก็เยอะค่ะเยอะทุกวัน
<laughs> จะน้องเบียร์ลองแนะนำตัวหน่อยหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> อ๋ออ่าค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อเบียร์ค่ะเอ่อมาจากจังหวัดระยองค่ะ
อ่าโอเคน้องเบียร์เจอเว็บไซต์พี่กุ้งได้ยังไงคะ
อ๋อหนูค้นหาในเว็บอะค่ะพี่กุ้ง อืมแล้วมันก็ขึ้นมาแบบเยอะมากเยอะเยอะมากแล้วหนูก็พยายามดูทีละอันทีละอัน
อืม
จนมาอ่าสนใจอันนี้ <laughs> มากที่สุด
<laughs> แล้วทำไมน้องเบียร์ถึงเลือกเลือกเลือกเป็นบริษัทมีดมีนาวแบงคอกคะ
เออหนูอ่านรายละเอียดของเว็บไซต์เนี้ยค่ะ
อืม
ก็อ่านดูแล้วอืมมีความน่าสนใจมากแล้วก็น่าเชื่อถือค่ะแล้วที่สำคัญเออหนูคิดว่าน่าจะปลอดภัยสำหรับตัวหนูอะค่ะ
อืม
ก็เลยอ่าโอเคน่าจะอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดก็เลยตัดสินใจเลย
อืม อืมแล้วตอนที่หนูดูวิดีโอดูข้อมูลของบริษัทแล้วว่าหนูตัดสินใจนานไหมที่สมัครเป็น
ค่ะ
Platinum วี ไอ พี อะค่ะ
อืมหนูก็ดูอยู่ประมาณสองรอบอะค่ะพี่กุ้งแล้วก็ อีกเช้าอีกวันหนึ่งก็อ่าโทรไปคุยกับทางทีมงานแล้วก็
อืม
จัดการเรื่องต่างๆก็โอเคสมัครเลยค่ะ
สมัครเลยตอนที่หนูหนูโทรมาคุยกับทีมงานเนี่ยหนูมีความกังวลใจอะไรไหมคะในเอ่อในในข้อมูลต่างๆหรือว่า ทีมงานให้ข้อมูลสิ่งในสิ่งที่หนูอยากถาอยากทราบเนี่ยดีไหมคะ
อ๋อหนูก็มีข้อสงสัยเอ่อหนูก็จะถามเลยอะค่ะแล้วพี่เขาก็จะตอบหนูดีมากเลยอะค่ะ
อืม
ตอบทุกคำถามของหนูให้หนูรู้สึกว่าอ๋อโอเคเป็นเหมือนที่หนูอ่าตั้งใจไว้ว่าน่าจะใช่อันนี้น่าจะโอเค
อืมอืม
หนูก็เลยอ่ะโอเคค่ะ
แล้วทำไมถึงสมัครเป็น Platinum วี ไอ พี เลย
อืมหนูคิดว่าถ้าสมัครอ่า วี ไอ พี เลยอ่ะมันน่าจะดีที่สุดอะค่ะพี่กุ้งเพราะว่า
อืม
คือหนูอะจริงๆแล้วอะหนูต้องการ อ่าที่จะพบกับรักแท้
อืม
พบใครสักคน อยากเจอคนที่แบบน่าเชื่อถือและที่สำคัญคือต้องมีความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยโลกโซเชียลแบบเนี้ยมันคือมันดูน่ากลัวค่ะ หนูก็เลยแบบเอออยาก
อืม
อ่าคิดว่าทางมินินาวยังไงก็ต้องช่วยหนูได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่อือฮึค่ะ
หนูก็เลย ค่ะ
ตอนที่หนูทำประวัติเสร็จแล้วแล้วก็เอ่อ มีประวัติอยู่ในเว็บไซต์เราลอง
ค่ะ
ได้คุยกับฝ่ายชายที่อยู่ในในเว็บไซต์บ้าง บ้างแล้วเนี่ยหนูมีความ เด็กมีความมีความรู้สึกไงบ้างคุยกับฝ่ายชายที่อยู่บนเว็บไซต์แล้วก็ฝ่ายชายที่มาเจอตัวจริงอะค่ะหมายถึงมาเดทกันนะคะ
อ๋ออ๋อก็คุยเยอะนะคะพี่กุ้ง
อืม
เอ่อมีทั้งทั้งคนที่เป็นเหมือนหนู วี ไอ พี ฝ่ายชายอะนะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็ไม่ใช่คนที่เป็น วี ไอ พี ซึ่งหนูก็อยากรู้จักกับทุกๆคนมันก็เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยอะค่ะ ก็เลยลองคุยดูก็คุยเอาบางคนก็ก็คุยคุยไปคุยมาหายไปเลยค่ะ
อืม
<laughs> คนที่ไม่ใช่
<laughs>
วี ไอ พี อ่ะเขาก็จะหายไปเลย
อ่า
หนูก็งงว่าเอ้ยอืมโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคุยใหม่หาใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้นอยอะไรมากมายแล้วก็
อืม เดี๋ยวก็ อืม อืม
ก็พยายามเลือกคนที่เป็นเอ่อระดับเดียวกับเราเพราะว่า อืมเขาน่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งมากกว่าคนที่อ่าเขาไม่ใช่
อืม
Platinum วี ไอ พี อะค่ะของฝ่ายชายหนูก็เลยอ่ะโอเคก็ไล่ๆดูแล้วก็
อืม
อยากคุยกับใครก็คือแชทเข้าไปคุยกับเขาคือเรา ส่วนหนึ่งเราก็ต้องกล้าแล้วเราก็ต้องช่วยตัวเองในทางนี้ด้วยอะค่ะ
อืมอืม
แล้วถ้าสงสัยว่าเอ่อประมาณว่าถ้าอยากรู้อะไร อ่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนั้นหรือหนูก็จะถามทางทีมงานได้เลยอะค่ะ
อืม
สำหรับอ่า Platinum วี ไอ พี หนูก็เลยมองว่าอย่างนี้หนู น่าจะมีโอกาสมากกว่าค่ะ
อืมแล้วหนูลองเล่าความประทับใจ ที่มีต่อคู่เดท ก่อนละกันเนาะ
อ๋อ
อืมประสบการณ์ประสบการณ์เดทประทับใจอะไรยังไง
ได้ค่ะ โอ้โหประสบการณ์ล่ะคะพี่กุ้งมัน เป็นความประทับใจที่แบบมัน perfect มากเลยอะค่ะ
อืม
ถึงมันจะเป็นแบบช่วงเวลาสั้นๆนะคะแต่หนูว่ามีความรู้สึกแบบดีมากอะค่ะแล้วก็มีความสุขมาก
อืม อืม
เออในการเดทครั้งนี้อะค่ะ ประทับใจมากหลายๆอย่าง ก็หนูก็จะแบบ ถ้าพูดถึงมันมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งให้เราได้มีโอกาสที่เรียนรู้ อ่า เป็นประสบการณ์ในการออกเดททำให้เราเรียนรู้กันซึ่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบหนูก็จะมีการแบบ ต้องเตรียมตัวต้องอะไรโดยเฉพาะของภาษาค่ะ <laughs> ต้องเตรียมตัวอย่างมากในเรื่องของภาษา
อืมแล้วอือหือ
แล้วก็
หนูกังวลใจไหมว่าก่อนที่จะเจอตัวจริงกับเขาเนี่ยหนูหนูมีความกังวลใจอะไรไหมคะ
ค่ะ ถ้าถามหนูนะคะพี่กุ้งหนูกังวลใจอยู่เรื่องเดียวค่ะนอกนั้นหนูก็โอเคสบายๆเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอะเวลาที่เราไปเจอเขาเนี่ยเราก็ต้องเป็นตัวของเราเอง
อืมอืม อืมอืมใช่
ใช่ไหมคะเขาจะได้รู้จักเรามากขึ้นถ้าเราเป็นตัวของเราเองฝ่ายชายก็จะได้รู้ว่าเราเป็นแบบไหน
ใช่
อ่ะ
อืม
กังวลใจอยู่เรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของภาษา
อืม
แค่นั้นเองเพราะว่า อ่า สำเนียงการพูดแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
งั้นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้กันทางตรงนี้ไปทุกวันทุกวันด้วยอะค่ะ
อืมแต่ตอนที่เราอ่านประวัติของเขาเราได้คุยกับเขาผ่านทาง message กับเจอตัวจริงเนี่ย ผิดคาดไหมคะ
อืม ก็ผิดคาดเยอะมากนะคะ <laughs> เยอะเลยอะค่ะพี่กุ้งคือ อ่าหนูอ่านประวัติของเขานั่นคือมันอาจจะเป็นตัวตนเบื้องต้นของเขาอะค่ะการเขียนประวัติ
อืม อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าแต่เจอจริงๆแล้วอะ มันเป็นนิสัยที่เราจะอาจได้เรียนรู้กัน
อืม
เออเราก็จะรู้ว่าเออเขาเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไร หนูเป็นยังไงหนูชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแล้วก็ต้องคุยกันนะคะ
อืม แต่
ผิดคาดมากว่า เออ เขาโอเค โอเคมากเลยอะค่ะพี่กุ้ง
อืม แต่แต่ที่พี่พี่ได้เพราะว่าตอนเดทของน้องเบียร์เนาะพี่กุ้งดูแลพี่พี่จะเห็นเลยเลยว่าเราเรามีความพยายามในการสื่อสารกับเขาในการสื่อสารกับฝ่ายชายใช่ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยทำ
ใช่ค่ะ ใช่
คือ คือทำให้ฝ่ายชายประทับใจค่ะอย่างเช่นเราไปทานข้าวกันอย่างเงี้ยแล้วคือวัฒนธรรมของของของฝรั่งเนี่ยเขา เขาไม่เขาไม่เคยที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่จะแบบเออตักอันนี้ ให้นะอะไรเงี้ยคือประทับคือได้ใจเขาไปเลย เขา
คือ
นะ
หนูเป็นตัวของหนูเองอะค่ะพี่กุ้งหนูเป็นแบบไหนหนูก็จะเป็นแบบนั้นเคยดูแลคนในครอบครัวแบบไหนก็ก็จะเป็นแบบนั้น
อืม อืม
ยิ่งเฉพาะคนที่จะมาเป็นแฟนเราในอนาคตอะค่ะ หนูก็จะต้องดูแลเขา
อืม อืม
อ่ามากแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ให้ดีที่สุดอะค่ะในเมื่อเราเราเลือกเขามาแล้วที่ ที่จะเออสานสัมพันธ์กันไปในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะพี่ว่าในส่วนเนี้ยคือถึงถึงถึงเบียร์คิดว่าเบียร์ไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่เบียร์ได้ภาษาภาภาษากายสื่อในในในเหมือนในในในการแคร์เขาเนี่ยคือได้ใจเขาไปเต็มๆเลยทีนี้อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอพอพอเราเดทแล้วครั้งแรกเนี่ยเราเรามีความรู้สึกเรามั่นใจในตัวเองไหมคะว่าอืมภาษาไม่ไม่ภาษานี้เราสามารถที่จะปรับให้ดีขึ้นนะหรือว่าเรามั่นใจในส่วนของการที่จะ เจอกับฝ่ายชายจะทำให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ
อืม มั่นใจนะคะพี่กุ้งแต่ถามว่าเรื่องความตื่นเต้นมันมีไหมมีค่ะหนูหนูมีอยู่แบบตลอดเวลาแต่หนูก็พยายามแบบเอ่อ
อืม
เรียนรู้กันพยายามแบบ ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเราก็จะได้รู้ว่าเออเฮ้ยโอเคเขาแบบนี้นะสไตล์นี้นะอย่างนี้เขาคิดแบบนี้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้หนูคิดแบบนี้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเราก็จะมาคุยกันมาจอยกันแล้วก็จะได้เข้าใจกันนะคะ
อืม อืม อืมโอเค
อืมมั่นใจค่ะพี่กุ้งเจออีกก็ได้มั่นใจ
อืม <laughs> เจอเจอหลายๆรอบชอบเลยใช่ไหม
<laughs> มั่นใจค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อถ้าเบียร์อยากที่จะเอ่อบอกความประทับใจกับคู่เดทของเราแล้วก็อยากจะบอกความประทับใจในการเอ่อใช้บริการของบริษัทนี้มีนาวแบงคอกเบียร์อยากจะแชร์ความประทับใจนี้ให้กับ ผู้ที่ฟังอยู่ยังไงบ้างคะ
อืม โอเคค่ะ เอ่อ
สบายสบายไม่ต้องเครียด
<laughs> ก็ อืม ก่อนอื่นนะคะพี่กุ้งหนูว่าต้องขอขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็ทีมงานมีมีนาวมากๆเลยนะคะ คือ จะบอกว่าเบียร์รู้สึกดีมากรู้รู้สึกประทับใจทั้งอ่าตัวพี่กุ้งทั้งที่บริษัทแล้วก็คนที่หนูไปออกเดทด้วยคือมันเป็นช่วงเวลาที่ที่
อืม
happy มากหลายๆอย่างรอบ รอบด้านเบียร์เลยอะค่ะ
อืม
อืมก็ขอบคุณพี่กุ้งนะคะที่แบบดูแลเบียร์แล้วฝ่ายชายเป็นอย่างดี <laughs> ดูแลเกือบทุกเรื่องจริง
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือคือพี่มีความรู้สึกว่าเอ่อคือโดยที่โดยที่เบียร์มาเดทเนี่ย พี่มีความกังวลอย่างเดียวคือว่าเรามาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะเราจะพักที่ไหนเรามีญาติไหมอะไรไหมแต่คือว่าคือว่า
ๆค่ะ ค่ะ
คือคือพี่มีความรู้สึกว่าในการดูแลเบียร์ในการเดทเนี่ยเป็นการดูแลเหมือนเราดูแลน้องสาวคนนึงที่มาจากต่างจังหวัดเราก็เอออยาก อยากเออทำให้สบาย
อืม
relax relax แล้วก็น้องเบียร์ก็สบาย relax relax ด้วยพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราทำงานกับน้องได้ง่ายแล้วก็เข้าเข้าถึงกันง่ายเนาะแล้วถ้าอยากจะบอกกับคุณผู้หญิงที่
ค่ะ
ฟังคลิปนี้อยู่กำลังตัดสินใจจะหาแฟนชาวต่างชาติจะตัดสินใจเป็นสมาชิกกับพี่กุ้งเบียร์อยากจะบอกอะไรเขาบ้างคะ
อืม อ่าหนูอยากจะบอกว่าสำหรับสาวไทยนะคะคนไหนอ่ะที่อยากพบกับคนที่แบบเออคนที่คิดว่าใช่สำหรับเราอยากแต่งงานหรืออยากมีครอบครัวที่ดีอยากเจอผู้ชายต่างชาติที่ดีและที่สำคัญก็คือไว้ใจได้และมีความปลอดภัย
อืม
สำหรับตัวเราอย่างมาก
อืม
นี่ค่ะต้องที่นี่เลย Meet Me Now Bangkok จริงๆค่ะพี่กุ้งเพราะว่าหนูหนูรู้สึกว่าที่เนี่ยคือพี่กุ้งช่วยหนูได้ได้ได้มากจริงๆอ่ะช่วยในแบบที่เราต้องการเลยอะค่ะโอเคหนูชอบแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย
อืม
พี่กุ้งก็สามารถหาแบบคนที่สะอ่าคนที่เราต้องการตามความต้องการของหนูได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆอ่าไม่เสียใจเลยแล้วก็รู้สึกบอกตัวเองตั้งแต่วันที่กลับมาจากเดทครั้งนี้ครั้งแรก
อือหือ
บอกว่า รู้สึกดีมากแล้วดีใจมากที่สมัครเว็บไซต์นี้
อ๋อ
จริงๆพี่กุ้งหนูรู้สึกว่าหนูเลือกถูกจริงๆเลย
อืม อ๋อขอบคุณ
ดีใจมากค่ะ
ขอบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พี่กุ้งคิดว่าส่วนหนึ่งที่ที่เบียร์ เบียร์ได้คุยกับชาวต่างชาติที่นิสัยดีหรือได้เจอกับชาวต่างชาติที่นิสัยดีคือเบียร์
ค่ะ
เรียนรู้เปิดโอกาสแล้วก็เอ่อทัศนคติในการในการในการ
ใช่ค่ะ
มองหาคู่เนาะเหมือนเหมือนเรามีความรู้สึกว่าโอเค
ใช่พี่กุ้ง
เราเรามาเจอเรามาเจอคู่เดทเราเหมือนมาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเราไม่กดดันแล้วเราก็จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเบียร์บอกพี่กุ้งว่าเบียร์เป็นตัวของตัวเองซึ่งตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะถูกต้อง
มันก็จะทำให้อีกอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเออ ผู้หญิงคนนี้นะเราคุยด้วยเห็นนะตอนนี้เราเขาจะมองเห็นถึงอนาคตว่าเออถ้าเราเป็นแฟนหรือภรรยาในอนาคตเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีมุมมองยังไงเนาะ แต่ไงก็แล้วแต่พี่พี่กุ้งเป็นแค่จุดเล็กๆให้เบียร์ได้เจอกับเขา
ใช่ ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะแล้วก็พี่กุ้งก็ขอบคุณน้องเบียร์มากๆนะคะแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวก็จัดเดทอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> เตรียมตัวคราวนี้ภาษาเราต้องแน่นนะคะความมั่นใจเราต้องปึกนะคะ <laughs> โอเคพี่ยินดีมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะน้องเบียร์
ค่ะ อืม ได้ค่ะพี่กุ้ง
ยินดีค่ะ
เออขอบคุณขอบคุณพี่กุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะที่แบบว่าทำให้เบียร์ได้มีโอกาสที่ดีๆในชีวิตอะค่ะ
ค่ะ อ๋อยินดีค่ะยินดีขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่กุ้งค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ